วัดสวยน่าเที่ยวในภาคอีสานสำหรับสายบุญ สำหรับใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวและทำบุญ เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว เราจะขอแนะนำวัดที่น่าเที่ยวในภาคอีสาน ซึ่งรู้กันดีว่ามีวัดที่มีความสวยงาม และมากไปด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรมมากมาย มีวัดไหนน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย วัดประชาคมวนารามจังหวัดร้อยเอ็ด หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัดป่ากุง สร้างขึ้นโดยหลวงปู่สิมหาวิโร ท่านเป็นพระป่าสายกรรมฐานศิษย์ในสายองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นที่บูชากราบไหว้ของศิษย์มากมายทั่วประเทศ วัดแห่งนี้มีเจดีย์ขนาดใหญ่ ที่ทำมาจากหินทรายเป็นที่แรกของประเทศไทย โดยอิงมาจากเจดีย์โบโรบูโดที่เกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย ด้านในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุบริเวณจุดศูนย์กลางของเจดีย์ ด้านในผนังแกะสลักเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้า และพระเวสสันดรชาดก ให้นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนได้ศึกษาพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า โดยจะมีการจัดตั้งโรงทานทำบุญตักบาตรในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมของทุกปี เพื่อระลึกถึงพระคุณของหลวงปู่ศรี ในวันคล้ายวันเกิดขององค์ท่าน วัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนารามจังหวัดร้อยเอ็ด ยังคงอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งยังมีวัดน่าเที่ยวอีกหนึ่งที่ คือวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนาราม มีบริเวณกว้างขวางมาก เป็นที่รู้จักในฐานะวัดที่ประดิษฐานพระมหาเจดีย์ชัยมงคล เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ และมีความงดงามมากที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทย ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุทั้งหกชั้น มีพิพิธภัณฑ์วิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่ศรี และรูปเหมือนของพระเกจิอาจารย์ในอดีตทั้ง หนึ่งพันหนึ่ง องค์ ให้เราประชาชนทุกสารทิศได้มาสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ใครสนใจสามารถเข้ามาท่องเที่ยว และกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทุกวัน วัดเขาอังคารจังหวัดบุรีรัมย์ เรามาต่อกันที่วัดภาคอีสานในจังหวัดบุรีรัมย์ วัดเขาอังคาร วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาอังคาร ซึ่งคาดว่าเป็นวัดที่อยู่ในสมัยเดียวกันกับวัดปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่งเป็นยุคที่ของเรืองอำนาจในอดีต น่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองและสวยงามมากทีเดียว สังเกตได้จากประติมากรรมและโครงสร้างของรัฐ ที่เป็นโครงสร้างเดิมนับว่ามีความน่าสนใจ สวยงาม และมีความประณีตในการสร้างอีกด้วย เมื่อเราก้าวเดินเข้าไปในวัดแห่งนี้ จะสัมผัสได้ถึงลมโชยเย็น บรรยากาศดี ใครที่แวะมา สามารถนำสังฆทานหรือสิ่งของต่างๆมาถวายพระสงฆ์ วัดโพชัยจังหวัดหนองคาย วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความงดงาม สันนิษฐานว่าเป็นพระอารามของเวียงจันทร์ในอดีต สำหรับใครที่อยากชื่นชมบารมีขององค์หลวงพ่อพระไสย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคาย ในทุกปี จะมีการนำองค์หลวงพ่อ มาให้ประชาชนได้ประพรมน้ำหอม และสรงน้ำ ก็สามารถมาร่วมงานได้ด้วย อีกทั้งยังเชื่อว่ามีการเก็บรักษาชิ้นส่วนหงอนพญานาคสองชิ้น และมีถ้ำพญานาคที่มีความสวยงามมากๆ โดยเชื่อว่าถ้ำพญานาคแห่งนี้สามารถลงไปถึงสะดือน้ำโขงได้ วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม เป็นอีกวัดในภาคอีสานที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย สำหรับวัดพระธาตุพนม ที่ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์รวมของชาวไทยภาคอีสาน แต่ยังเป็นศูนย์รวมความเคารพนับถือของคนไทยทั่วประเทศ และชาวลาวอีกด้วย ใครที่มาสักการะองค์พระธาตุครบเจ็ดครั้ง เชื่อว่าเป็นลูกพระธาตุ ซึ่งจะบังเกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้นั้นเป็นอย่างมาก ซึ่งในช่วงวันเพ็ญเดือนสามถึงแรมหนึ่งค่ำเดือนสาม ทางวัดก็จะจัดให้มีงานประจำปี เพื่อให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกคน ได้มากราบนมัสการองค์พระธาตุพนม ถ้าอยากมาเที่ยวงานพระธาตุแวะมาได้ในช่วงนี้ รับรองว่าอิ่มบุญกันไปเต็มๆ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย และอยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนาน เราในฐานะคนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนา มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนา และสืบสานความเป็นไทย ประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลในธรรม การมาเที่ยววัดในภาคอีสาน ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนาเช่นกัน นอกจากจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแล้ว ยังจะช่วยนำพาให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และมีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ